สนุกครับ ก็ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจครับ สวยนะปกติแบบไม่ค่อยได้วาดอะไรแบบนี้เท่าไหร่ครับไม่ได้วาดเลยครับวาดครั้งล่าสุดก็คือ ตอนเรียนมปลายโห นานแล้วอ่ะ ตั้ง5-6 ปีแล้วครับ ใช่นานมาก
เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าผลงานในวันนี้ได้วาดว่าอะไร วาดแบบไหน
ผลงานในวันนี้นะครับแรงบันดาลใจก็ วันนี้อยากจะนำเสนอในรูปแบบ ทะเลอวกาศครับ วันนี้ นุนิวตั้งใจที่จะวาด ทะเล ที่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม
อ่ายังไง
ยังไง
ยังอ่ะ
ยังไงดีล่ะ วันนี้ต้องการนำเสนอทะเล ในอวกาศเพราะรู้สึกว่า ยังไง รู้สึกว่า
ว่า
ที่พูดไม่อะไรนะครับถ่วงเวลาคิดอยู่คิดไม่ออกครับ <laughs> ปกติผมชอบอวกาศอยู่แล้วแบบชอบแบบ สีมันสวยดีรู้สึกว่าทะเลถ้าเป็นท้องฟ้าธรรมดาก็คงน่าเบื่อ ใช่เราก็เลยเปลี่ยนอะไรให้ทะเลหน่อยครับเป็นทะเลในอวกาศเผื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้ไปอวกาศกับทะเล
เอ๊ะ ทะเลในที่นี้ คือทะเลนี้ หรือทะเลที่มีคน อ่า
เรียกง่ายเลย <laughs> ไปกับคนก็ได้ ไปเที่ยวไงไปเที่ยวอวกาศครับ
แล้ววันนี้ให้ตัวเองกี่คะแนนดีครับสำหรับผลงานชิ้นนี้
วันนี้ให้ มันก็สวยอยู่นะครับ ให้100เลยครับ
แฟนๆให้100ไหมครับ ให้100 ล้าน
ให้ละ100 ล้าน เลิศ
โอเคพูดถึงเรื่องศิลปะแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับเรามาในบรรยากาศของ 24 ปี B2S ครับ NuNew ครับมีความทรงจำอะไรกับ B2S บ้างครับที่แบบอยากเล่าให้แฟนๆฟัง
B2S เมื่อก่อนเดินบ่อยมากเลยครับจะบอกให้แบบ เมื่อก่อนนะผมเรียนพิเศษครับเรียนภาษาจีนที่เซ็นทรัลครับก็
ครับ
พอเรียนเสร็จแล้วก็มาเดินครับเมื่อก่อนแบบ คือใน B2S เขามีหลายโซนมากมีแบบโซนเครื่องเขียนมีโซน ที่ผมแวะไปบ่อยๆเลยคือโซน หนังสือเพราะว่าเมื่อก่อนตอนกำลังจะเข้ามหาลัย ก็ต้องซื้อหนังสือมาอ่านครับหนังสือแกดแพดอะไรอย่างเงี้ยหนังสือภาษาจีนมาเตรียมเข้ามหาลัยครับก็เลยไปเดินดูบ่อยมากเลย
เดินตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับเดินแบบแทบทุกอาทิตย์เลยเพราะเรียนพิเศษอยู่ด้วย ครับ
เหมือนกับคอนเซปต์ของ B2S นะครับในปีนี้นะครับกับ B2S 24 ปีนะครับโตมาด้วยกันนะครับวันนี้เขาออกแบบดีไซน์มาแบบน่ารักมากเลยนะครับให้ถ่ายรูปกับ
อ่า
กล่อง ตุ๊กตากระดาษน่ารักน่ารัก
ได้เลยครับ
นี้สักนิดหนึ่งนะครับทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ
ทำไมไม่มาฝั่งนี้ด้วยครับผมอยากเข้าฝั่งนี้
เอาเลือกเลย